เนี่ยคือที่ แปลงอะไรเขาเรียกแปลงเพาะชำของผมนะ พี่น้อง คนจะทำ อะไรเขาเรียกอะไรจะทำเกษตรอ่ะมันต้องมีที่สำหรับ เพาะชำเองนะ ถ้าไม่ชำเองไม่อะไรเองแล้วไปซื้อเขา มันไม่ได้หรอกพี่น้องเลยมันไม่ไหว เพราะว่า แบบนั้นนะมันลงทุนต้องมีเงิน เยอะต้องมีเยอะพี่น้องเอ้ยมีเยอะ อย่างเงี้ยผมจะชำเองซะส่วนมากนะ เนี่ย อันนี้คือ ละมุดกระสวยมาเลนะที่เขาเรียกกระสวยมาเล นี่อายุ4 เดือนกว่านะ4 เดือนกว่า 4 เดือนกว่า จากถุงเล็กอ่ะ จากถุงเล็ก ถุงแบบนั้นนะถุงเล็กๆแบบ ถุงเล็กๆแล้วก็เอามา แบบนี้เอามาใส่ถุงใหญ่ ถุง4 นิ้วนี่นะ อันนี้4 เดือนกว่า มันได้น้อยนะ มันได้น้อยมันสมบูรณ์มีแค่7 ต้นตัวนั้นก็มันเหมือนมันกลายพันธุ์อ่ะมันหงิกๆยังไงยังไม่รู้เลยมีแข็งแรงอยู่ใน5 ต้น อันนี้เพาะใหม่นะ อันนี้เพาะใหม่ ประมาณ2 เดือนกว่าเนี่ยพี่น้อง2 เดือนกว่า อันนี้ได้ทั้งหมด ซื้อเม็ดมากินกิโลหนึ่งก็ได้ประมาณเนี้ย มันสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างอะไรเงี้ยพี่น้องเพราะเราเม็ดมันไม่แน่นอนหรอกนะบางเม็ดมันไม่ดำจริงมันก็ไม่สมบูรณ์มันขึ้นมามันก็ มี เหลืองมาอะไรบ้างเราก็ไม่เอาเราเลือกเอาที่สมบูรณ์ เลือกสมบูรณ์ก็ยังไม่แน่นะอย่างนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์มันยังแก่อยู่พวกนี้ อย่างนี้เราอาจจะบางทีเรา ได้ถึงขนาดนี้เราจะรู้ว่าอันไหนสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์อย่างนี้อันนี้2 ต้นนี้ไม่สมบูรณ์แน่นอนเราก็ไม่ปลูกเนี่ย ปลูกไปก็มันก็จะแก่ไม่โตอย่างเงี้ยโต ผมก็ได้ใหญ่ๆนะ15ได้5นะกะเอานี้เอาอีก5พอ10 ต้นอย่าง10 ต้นนะ เนี่ยก็กะจะปลูกประมาณนี้ เนี่ยพี่น้องที่ผมไปซื้อมานะเราไปเทสราคาแล้วไปซื้อมา ที่สูงเนี่ย คือต้นมะไฟพี่น้องเนี่ย ต้นมะไฟที่สูงๆเนี่ยนะ ต้นมะไฟนี่ต้นละ100นะ2 ต้นนี่200นี่ลองกองแบบเสียบยอดนะแบบเสียบยอดเขาบอกติดลูกเร็ว เสียบยอด2 ต้น ต้นละ200นะพี่น้องต้นละ200 แล้วอันนี้ คือ มะปรางที่ว่า ลูกไข่ห่านอ่ะเขาเรียก มายงชิดไข่ห่านอะไรเนี่ย เป็นต้นเสียบ รากเขาเรียกเสียบราก คือเอาตอมาเสียบข้าง เนี่ย ต้นละ200นี่ต้นละ200พี่น้องดูดิแค่เนี้ย6ถุงเนี่ย6ต้นเนี่ย6ต้นเนี่ย1,000นะพี่น้อง1,000ทีแรกผมตั้งใจว่าจะไปเอาอย่างละ5ต้นนะ อย่างละ5ต้น พี่น้องคิดดู อย่างละ5ต้นใช้เงินเท่าไหร่ ผมคิดว่าจะปลูกแค่อย่างละ5ต้นต้องใช้เงินเท่าไหร่นะพี่น้องคิดดูเลยถ้าเราไปซื้อพันธุ์มา ผมก็เลยเอามาเทสแค่นี้นะ เอามาลองปลูกดูก่อนว่า มันจะรอดหรือไม่รอดผกฝนเนี้ยมันจะรอดไปไหมถ้ามันรอด เดี๋ยวฝนหน้าผม ก็จะไปเอามาใหม่นะ แต่ก็ต้องใช้เงินเยอะนะต้นละ200นะพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องจะทำเกษตร พี่น้องจะต้องหา เขาเรียกอะไรอ่ะ ไปซื้อต้นเล็กก็ได้ที่ถูกๆเล็กเลยนะเอามาชำไว้ปีหนึ่งแล้วพี่น้องก็เอามาลง คือปีหน้าเราจะทำปีนี้เราก็ทำไว้เลยทำรอไว้ แบบนั้นเราจะประหยัดกว่านะพี่น้องนะหรือไปซื้อเม็ด มากินแล้วเอามาปลูกมาเพาะอย่างนั้นก็ยิ่งประหยัดกว่าอีกนะพี่น้องนะ